มามาพี่น้องขึ้นรถ
ครับ
ขึ้นรถก็โฮมจ้า วันนี้พาพ่อวัดเที่ยวด้วยรถวีโก้
<laughs> เก็บผักติ้วพี่น้อง บาย
เลี้ยงช้างขึ้นลง
ได้ผลแล้วครับ ซิ่ง
พวกนี้ของม่วงน้ำมูนี่เนาะว่าสันพาลัก
กี่ลักแต่ว่า
รักบักม่วงมากิน กำลังเป็นดอก อันนั้นกำลังเป็นผลน้อยๆหนึ่ง
ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้
ที่มะม่วงก็ให้เป็นไม้เอา
<laughs> สวัสดียามแลงครับพี่น้อง เมื่อนี้พอวัด น้องอุ้ยกับไอเสียงวัด กลับมาจากนาภูครับผม
นิ่งนิ่ง
เมื่อนี้ไปเดินป่า ไปถ่ายคลิปสายอนุรักษ์ธรรมชาติตัวเมื่อนี้ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ พี่น้อง
ดันขึ้นหัว
เออพี่น้อง มาจากภู ตอนนี้ก็ ค่ำแล้วพี่น้อง
ตัวเมียปลูกเองของคนเลย
เนี่ย
ข้าวก็ชอบกอดนะ
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะ บรรยากาศ
บ้านอุ้ยเป็นประมาณนี้ละ
บรรยากาศกลางเดือนกุมภาพันธ์ เขาเอิ้นว่าหนาอย่างก็ล่ะ หนาปลายหนาว ต้นแรง
ปลายหนาว
ปลายหนาวต้นแรง
ต้นฮอน
ต้นนอนเถอะ
ปลายหนาวต้นฮอน
โดนโดนที่มีฉากแบบนี้เด้อ <laughs> อย่าพาลงข้างทางเด้อ
ปีปีละเทือกหายากได้จ้านี่
เนี่ย
เขาเจ้าก็เลี้ยงควายคือกันแถวนี้
เห็นบ่
มีคอกสองคอก มองที่เขาไปลงไปตามไปอีกก็มีคอกควายติดคูเลยนะจ้า พูดโอ้ยดอกอยู่ผา
นิ้วผาหลายหลาย
คันทางเหนือเขาเจ้าคือสิบ่ให้มันเหลืองไอ้แดงเต็มพื้นถนนจังซี่เนาะ
ทั้งเหนือหน่วยใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ
เขาเจ้าคือสิไปเฮ็ดเป็นน้ำเงี้ยวไหม
แม่น
บ่เคย
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อุ้ยบ่เคยกินเด้เพราะว่า ขนมจีนน้ำเงี้ยวน่ะ
บ่เคยกิน
บ่เคยกิน
ประวัติเคยกินเท่านั้น
ท่านผู้ใดท่านผู้ใดเฮ็ดแซ่บๆเฮ็ดนั่นน่ะมาเอิ้นอุ้ยไปกินน้ำแม่อุ้ยอยากกิน
กินเลย
แต่
อุ้ยบ่เคยกินอีหลี เจ้าตาจากหัวเด้ต้นบักงิ้วคือจังมันแบ่งชัดกัน ฟังทางอันเนี่ยจะเป็นสีแดงฟังทางนี้จะเป็นสีส้ม สังเกตเบิ่งได้ต้นบักงิ้วอันงิ้วขาวฟังทางนี้เป็นสีส้มเมื่อสุดต้นเลยเด้ตลอดทางจนฮอดนาเฮาเด้ นี่ดอกผักบุ้ง ขั้นส้ม
ตอนนี้กำลังไปนะไอ้อ้วนควายดอน อ่าอยู่นะแต่
แม่น
มาอย่างบัว เพื่อมึงควายน้อยแต่
เรื่องอยู่ค่ะ
ปลาตัว
ยังค่ะ
คือลายแต่
งามแฮง
ฤดูเพิ่นเด้
ตามทางนี่ตามถนนนี่มีแต่ต้นงิ้วผาหลายหลายพี่น้อง
ประโยชน์มันก็ก็เฮ็ดเป็นแม่แบบล่ะเพราะว่า ต้นหลาย
ไม่แบกไม่แบก
ไม่แบบไม่แบบเขาเฮ็ดเฮ็ดทานเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮือนจังซี่
เทเสา
เฮ็ดเตาจังซี่ล่ะ
อ่า
เพราะเพิ่นสินิยมปลูกจ้ะ เพิ่นปลูกไว้ในที่เพิ่นเอง
แสดงว่าเป็นไม้ที่เลื่อยง่าย เป็นไม้เนื้ออ่อนเห็นบ่
แม่นค่ะ
ไม่เนื้ออ่อน
ไม้อ้อย อุ้ยบ่ได้มาตัดอ้อยบ่ช่วงนี้
อัน ทีมงานสู้เขาแก้ผู้อุ้ยเพิ่นไปตัดทางบ้านหนองบอน
เออ
จ้า เพิ่นตัดแล้วเสร็จย้ำใดอุ้ยค่อยสิมาตัด
อีกา
แถวบ้านนี่อุ้ยได้ตัดน้ำเพิ่นอยู่ คันไปไกลอุ้ยก็ไปบ่ได้มันภารกิจทางบ้านมันหลายจ้า
แวบพี่น้อง
เอาจังไสพ่อ เออ ตีคนน้อยกันนะ
นั่งนะ
ทักทายตลอดทางจ้าคนดัง
นั่นพี่น้องนั่นก็ต้นงิ้วผากัน
นั่นควายควายอุ้ยด้วยกันน่ะ
นั่นนะของน้องอุ้ยท่านนั้น
อุ้ยบักม่วงมันมีหมากหรอบ่
มันบ่เป็นดอก
นี่ กินบักม่วงเบาไหมเนาะ
<laughs>
มันจะลืมนะตัวเสียเหรอจะได้ถูกสอง
เออ
ตกใจหมด
ไม่ได้จ้ะ เออเออ
ความจำเสื่อม
ก็ว่าอยู่นี่คือจังเอาออกจากมือถือเราเอาไว้ใส่ว่าสันเด้
มากินนะบีเบรมบีเบรมน่ะ
โฆษณาให้เพิ่นเฉยวะ
ตอนนี้กำลังสิเข้านาของน้องอุ้ย ทุกเทื่อเพราะวัดกับว่าได้ทายมุมกว้างให้เบิ่งจากเทื่อ นี่พี่น้อง ทานเขา แวบ ชิว เงา
ไปหันมานี่ดูไปวันหนึ่งเนาะ นกยู คันค่ำก็นี่สินอนเต็มสายทางเลยเด้เพราะว่า
นกแต่
แม่นโตเขียวๆนกยูนะ
เล่นขี้ดิน
มันมาเล่นดินทรายจังเถอะมือแรงก่อนมันถอน
เขานอน
ต้นไม้นอนน่ะน่ะ
โอ้ นี่แหละครับนะของน้องอุ้ยมุมกว้างกว้าง ทุกเทื่อมาถ่ายกับถ่ายแต่มุมแคบ
ท้องน้ำก็จะจากรักแดง สองรักไปน้ำเหยียบหอดไปทางท้องพูดละจ้ะ
จะเลยได้หรอ
มือเศร้ากับมือเว้นนี่มันเกี่ยวหญ้าอยู่ตอนนั้นหลับไปไว้
เนี่ย นี่รถประวัติ
อันนี้รถเฉยจ้ะ
<laughs>
รถวิ่งอะไร
คนเด้อเสื้อแดงๆลูกซ้ายเด้อ
จ้ะ จังน้อยจะ
เปิด
ไปเอากล้วยมานอนน้ำ แล้วลูกว่ามีตักตะน้ำ
อืม โอ้เฝ้าตลอดเลยหมา
วันนี้
มันนี้เลย
แล้วก่อนไปขอคุณคุณ ส่วนไหนบ้องฟ้องหาว เห็นบ่ ตัวพ่อหมาบอกนี้นี่ล่ะ
หน้าคุ้นๆ
เออก็มีละ
<laughs>
มันก็มีละดีแล้ว ก็กันไปหาอย่าง
จอดรถ เก็บผักติ้ว
เก็บผักติ้วหลายหลายแต่เอาไม้ตะพอสูบ ซื้อ
เนี่ยเข้ามาเลย
บ่คุณ
มื้อนี้มาหยังมาเบิ่งควายน้อยเตะ
มาเบิ่งควายน้อย
มาเบิ่งผลงาน
เอาเสือมาไว้ให้รถให้เอามาแม่
น้องออมสิน
เอาเดี๋ยว มาเบิ่งควายน้อยน้องหยังเกาะ
น้องหยัง
น้องคำแพง
นี่
น้องอีกคำลา
โอ้ย คือมวนใช่ปะ
ลูกอีออมสินหนูเฮียเกิดอีออมสินมาติ
<laughs> เอิ้นอีเสร็จเนาะ
เอออีออมสินด่ะ
<laughs>
ไปหาปลาดุกใส่มะลาบบัดเนี่ย
ได้ต้มซุปแซ
อืม่สิมันบ่สิไปหาปลาดุกใส่มะลาบ
บ
นี่กับลาบปลาดุกม้วนใส่ม้วนใส่
แมน อันนี้เอาให้กูวาด อันนี้แม่ก็สิไปฝากงา
แตงกิ้วหลายๆ
คนละเปาะ
เอาไปกินกับปลาร้าบองก็แซ่บแล้ว
แมน
นี่กับปลาแดก
เปิดเน็ตไปไป
ต้มส้มใส่มดแดงเนาะ เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่
แซ่บ
ต้มสมใส่มดแดงแบบไหนพ่อ
<laughs> ต้มส้มต้มใส่ปลา
เออ
ต้มสมใส่มดแดงแบบไหนจ้า
ปลาติ้ว ได้ปั๊มบ่เนี่ยพี่นาง
<laughs> บ่ผิด
หืม
ไอ้เสียงขึ้นติ
แม่ขึ้นหูดเอาปั๊ม
เอาแบบ
ได้ขึ้นเทื่อเดียว
อนุรักษ์ธรรมชาติ
ฮะช่วยเสียงมันเจ้าขึ้นไม่ได้หรอวะ
หนูด่ากัน
จะต้องไปดอแดง
อ่าแปลงทางแล้ว
หญ้าหลายจังสี่อีหลี
อื่นเศร้าเจอกัน แต่ว่ามี งัวไอ้ที่สุกกับล่ามกันสนุกอยู่หันยันมาศาสตร์ของเรามือนี้ได้บอกมา
อืม แต่ แต่อันนี้ไปเกี่ยวนี่ละได้ดอนละมาให้กินน่ะ แม่ลูกอ่อน
อ้วนดีหรอก
แต่บอกเรื่องว่าน
มันติดบ่ได้ติดทุกมันบ่เนี่ย
บ่
ยังอีไรอีกบ่ติดเลย
ที่สงสัยมัดสุนาง
มันเป็นแบบใด
คันมาอีออมสินก็ขึ้นเอี้ยนอุ้มบุญก็ขึ้นแม่นสองอาทิตย์หรอวันนี้ลงอยู่ควายหน่อยตอมอยู่หั่น
โอ้ยขึ้นแบบใดขึ้นแบบ
จังหวะนั่นตัว
มันมีหยังออกบ่ซั่นน่ะ เฮ้ยก็บ่ขึ้นดอก
แต่ว่ารอบแรกขึ้นคักอยู่
คือ
เมือกใสออกหลายอยู่ ฮอดรอบที่สองมา ก็เป็นขืนคอลอแคเลียเป็นโอ้ยเบิ่งยากสนุกว่า รุ่นนี้เหรอมือใหม่เขาหัดเลี้ยงเขาก็ได้ขายที่มดควักสนุก
อีนั่นเด้ซั่น
อีพลอยนี่เป็นเงียบๆอยู่
ติ
แต่ว่าเอียนคำลานี่วันที่ยี่สิบสี่ฮอดครบครบรอบ
เชิงของกล้วยไผ
ของพ่อออด
อืม
ไอ้ บักเทศกาลของพ่อออด
อืม เชิงไปรถ
อืม
เชิงเชิงไป
พ่อกำลัง ซ่อมแหอยู่วานป่ากิน
โอ้ยขันสิขาดอะไรปานนั้นสุมไฟเราได้เสียงข่อยบ่แม่นข่อยเป็นสร้างข่อยก็บ่ฝูงดอก ขันสิขาดขาขาดแน่ข่อยบ่ใจดำใจดีปานเจ้าดอกแม่นข่อยข่อยก็เป็นสร้างแหผู้นึงคือกันล่ะ
หนู หนูกัดแหแล้ว
ป๊าดสิตัว มันซ้ำสารไหมผมตัวนั่นฝูงอยู่หั่นเสามีแต่ข่อยสิมีดฟันเติมวะ
หนูกัดแหแล้วเนาะ
โอ้ก็เป็นให้เป็นหืนโพด ฝูงมาใจจอมมันว่าเนี่ยไม่พูดสิไปฝูงได้ฐานะฐานะปานนั้น โอ้ยเสา เฮ้ยนี่เจ้าข่อยเกี่ยวไปเสียดคุ้ยน่ะ เนี่ยจังซั่นเอาไปเสียดคุ้ยอย่างเดียว
บ่ มื้อนี้เป็นบรรยากาศโซเลกันนี่ดีเด้อ
ฮะ
เอาตักน้ำให้ค่อยกินแหน่
โอ้ยข่อยเดี๋ยวเบิ่งปาดเปิดพองซั่นฝูงแหจังได๋มาฝูงโพดฝูงเหลือแต่ตั้งแต่พอสารไม่ก็บ่หลายปานนี้ว่าซั่นดอก
นี่ก็เอาไว้จังซี่เลยบ่ได้ย้ายมันไปใส่อีกดอก ไปไล่ซุมนั้นมาเขาควักแล้วเลยบัดนี้
โอ้ยหาไม้ไผ่มาตีไว้จากสองสามเฮาแหน่
โอ้ โหเราบ่มีผู้รับเดี๋ยวแม่สิไปกับพ่อดอก
ไปหยัง
อัดขึ้นไปหาหญ้าเอาผักติ้วไปให้เรา
อืม
อันนี้เขาสิไปซ่อมบอลเนี่ย
ญากองติ ญาเลย
ทั้งหญ้ามานทั้งหญ้ากองนั่นแหละ
อืมอืม เย่รัดมาอยู่บ้านตัว
เออยินว่าจังซั่นล่ะ
เย่เย่วัฒนา
แล้วอั่น เราเอาเครื่องสำอางมาขายอยู่บ้าน
นี่
ผมมาบ้านเอาได้ซื้อนี่
ปวดหู แล้วที่มาเปิดร้านขายของสิฮะ
เราเปิดแล้วเราเปิดขายเรื่องเครื่องสำอางแล้วน่ะ
เออ อืม ก็ถือว่าได้ขายข่อยดอกคันว่าขายเครื่องสำอาง
จังคู่ข่อยขึ้นมนแล้วหลอกขึ้น
<laughs>
อืม
มันบ่แล้วบ่ได้ยินดอกสูตรซ้ำเนี่ย บ่ได้กินข่อยดอก
ควร เปิดปูงขึ้นมวน
จัก คนหลายเด้
โอ้มาได้ได้ฮอดผักติ๋วมาเบิ่งควาย ถ้าเบิ่งให้มันติดเบิ่งดีๆควายนั่นน่ะอย่าให้มันเสียปีเสียเดือน
รอแต่ว่าสิให้น้องมาซาวเบิ่งให้ล่ะ
เออ อย่าให้มันเสียปีเสียเดือนแล้วการเลี้ยงควายน่ะอิงสมัยใหม่เนี่ยได้เยอะอิงตั้งแต่ธรรมชาติไหลบ่เป็นท่าดิ
อืม บ่ บ่ซุมื้อนี้ต้อง ไอ้เพิ่งเทคโนโลยีแล้ว
กูหันเพิ่นมาสาวให้ข่อยแล้วอีเฒ่า
เป็นไดติดบ่
เพิ่นเพิ่นจกเข้าไปเพิ่นว่ามันเห็นควายน้อยทกทกทกหมอถกแล้วข่อยบอกเลยถ้าติดแล้วก็เซาบ่ต้องเบิ่งหยังอีกกันดอก
อืม
ก็ได้คึกแบบคึกก็คึกขาน้องไปตัวทีบตัวเดียน คุ้มที่บ่กินยาก็คมไปหมดจักอีได้ขึ้นอีได้บ่ขึ้นมึง
อัน
เสียบ่ได้
ตีตีหนึ่งข่อยลุกมาเบิ่ง แม่นก็นอนเถิกอย่างเซ้ยแต่ฮู้อยู่ว่าควายสิออกลูกอาการมันบอกแต่หัวค่ำแล้ว
ก็บ่ผูกไว้เดินเนาะ
บัดนี้ บ่บ่ผูกมื้อนั้นมื้อนั้นบ่ผูกมันเป็นคือจั่งฝนสิตกดินน้ำแน่นั่นล่ะก็เลยบ่อยากผูกมัน ก็เลยเอาไว้ในคอกน้ำหมู่บัดนี้ มันเบิ่งกันดูหลายมันเมื่อยซะแล้วล่ะ
อยากนอนเจ้าที
เว้ยเสียบหลับขาวหนึ่ง แงะแงะพร้อมกันเจ็ดตัวในคอกอ่ะ
อืม
เอิ้นคน อ้ายก็เลยว่าเฮ้ยบ่แม่นควายลักออกลูกติว่าซั่นว่า ข่อยก็โตนเถียงนาได้ข่อยก็แล่นใส่เกียร์หมาคือกันเลยเว้ยมาฮอดหยัง
อยู่ในน้ำหมดเลยที
มองมันนอนเปียกหมดควายออกแล้วสนุกโตมันอยู่ใส่ข่อยขาอ่อนไปบ่เป็นข่อยก็นั่งเกียกขี้อยู่ในคอกแล้วขี้ควายเปียกๆกันแล้ว
อืม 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 อืม
อ้ายเห็นแล้วว่าซั่นว่า เที่ย
อืม
เหลืออยู่คาแขนนี่แหละสิตกสาคันบ่คาไม้กฐินค้ำคอไว้ เรียบร้อยกับคนพ้นนอนหลับดีๆเกือบเป็นเพิ่นได้ทราบว่าเลี้ยงควายปึกหลายเนาะว่าซั่นดอก
อืมของรักษาดี งวดนี้เขาบ่เอางวดรุ่นห้าเขาเอาเฮ็ดดีๆบัดนี้
บัดนี้อั่น มึงท้อที่หลากูเกิดวันที่สิบสี่กุมภาอันนี้คือข่อยบ้าเลขเนาะ
อืม
ข่อยก็บ่ซื้อดอก
อืม
ข่อยเว้าซื่อๆมันสิออกมื้อนี้ละซั่นดอกว่า
เออ
เด็กหาน้อยพู้นละเว้ย
อืมอืม
ออกอีหลีเนาะ
อืม
สี่หนึ่งเรียบร้อยเลยข่อยก็บ่ได้ซื้อดอกใหญ่ข่อยก็บ่ได้ซื้อ
ข่อยซื้อเก้าศูนย์ ข่อยซื้อเลขเก้าศูนย์ สามใบพุ่น
โอ้ยแต่เสียดายเถอะเจ้าเขาบ่เอารถลงมาเป็นแปลกนะ
ข่อยบ่ฮู้จักดอกข่อยบ่ฮู้จักว่าอันที่ออกข่อยซื้อซื่อๆ
อืม
ว่าสิซื้อหยังวะจี้น้องสาวเอาเงินมาให้
อื
น้องสาวเอาเงินมาใช้หนี้
ม เออ
น้องสาวว่าให้อ้ายกับพี่นาง
เออ
ว่าให้เมียก็เลยเอาเงินให้ไปใช้มือพันหนึ่ง
หวงลูกเดะบ่แม่นหยังเดะหวงลูกกับหมา
ก็เลยว่าแม่งจะจะจมให้ข่อยเด้อสนุกเจ้าอย่างซื้อเลขกันเขาก็เลยว่าโศกโศกมันก็บ่ออกออกหรอกบ่ออกบ่ออกออกบ่ออกก็บ่ทุกข์สนุกว่าก็บ่ได้ยึดติดหยังห้าถือห้าถือก็แล้วไปห้าบ่ถือกันแสดงว่ามันบ่ถือ
อืม
<laughs> ก็ว่าจังนี้ตัว <laughs> บ่ได้ว่าหยังอีก
มันบ่หนีหมาสองตัวมันอยู่แต่กับน้อง แม่มันก็หวง
มันมัน ข่อยลามตัวข่อยข่อยข่อยลามไว้
หดเอาจั่งซี้ล่ะข้อยบ่ให้มันทันได้ลงน้ำนี่แต่ว่าอีมีนามันก็แห้งดีดีคันบ่ให้ลงน้ำ
โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอกยี่สิบบาทนี่
<laughs>
ก็ไปให้เฮ็ดให้พ่อใหญ่อวดมื้อเช้านี่
เออ เอาให้พี่น้องเราเบิ่งแหน่ข้อยก็ว่าสิไปเอาตัวอย่างมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ข้อยก็ลืมข้อยบ่
ดิ
อะไร
ฮอดจักเที่ย
เป็นนอนจอดสวเซเว
เอ อ มีนาอีติ
เออเตี้ย สนกันหูศอกหูซอย
เออ
โอ๊
พระพกว่าขาดไง
ยข้อยอ่านบ่ออก
เนกาซิด
ข้อยบ่เห็นตัวหนังสือ
เนกาสันล่ะนี่เนกาสันล่ะ
เนกาซันมันเป็นน้ำคือเป็นผง
เปลี่ยนผงเจ้าจะไปดมเด้อไปใส่ให้พ่ออดมื้อเช้านี่ไงทุนทุน
ติ มันเป็นผง
เป็นผงผสมน้ำบ่เวลา
บ่จ้า
บ่ครับเป็น
ใส่
เพิ่นสิเอาไปซิดป๊อกป๊อกป๊อก
แป้ง
เช็ดใส่แผลเลยเตี่ย
ป๊อกป๊อกใส่แผล
นอนเจาะมันจะเป็นหูซีวีเซเวเขาก็หยอดปั๊บใส่หูมันมันก็ตายแล้วนอนนั่น
อืม
โอ้
คันผู้ใดบ่อยากใช้สูตรของน้องอุ้ยก็ไปเอาเนกาซิดติ
เออ
เนกาซิดขวดส่ำนี้ล่ะจ้า
เนกะเสียดเนกะสัน
ขวดส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้า
หก
สี่สิบบาทคือหกสิบบาทก็
หกสิบบาท
หกสิบบาทใส่ได้โดนคุ้มค่าขวดประมาณส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้องขวดละหกสิบบาท
ยาสามัญประจำคอก
จ้าบ่แม่นประจำบ้านเด้อ
เล็กๆน้อยๆนี่แหละ
เป็นสิวเสียน เป็นสิวหัวช้างเอาไปใส่ก็บ่แม่นเด้เนี่ยจ้า
นี่นี่แหละเพิ่นว่าสงไผวันโคดอนคือไผบ่วางอย่างเทียเดียวไผหยังเพิ่นว่าเออ
ดีเปียงบ่พกขวดน้ำมันพืชมาพร้อม
อืม ยาสามัญประจำคอก
ที่ ยาสามัญประจำคอก
อืมใครต้องวันนี้บ่
คนเลี้ยงควายต้องพกไว้
เออ
พกน้ำมันพืชเนาะ
น้ำมันพืชบ่พก
อืมแต่ก่อนเห็นพกน้ำมันพืชเด้
อันนี้ก็มีดเนี่ย
อืม
อาวุธอย่าพกเถอะ
เพียหยังเพียของแข้งของขาได้ตัด
อืม
เออ
เนี่ยมันคนเลี้ยงควายเนี่ยมันจะย่างไปตั้งแต่โตบ่ไปได้ดิมันต้องมีหลายแนว
อุ๊ย
คนโบราณเขาก็มีมีดด้วยล่ะ
ของข่อยก็มีพก
อืม
อืม
อืมจะพก
ข่อยก็เอาเกี่ยวพี่แล้วพุ่นข้อหญ้ากองมาข่อยก็เกี่ยว
เออพก พกมีดพกอย่างไปสละคนโบราณมีดมีดสมัยใหม่ดอกไปขอน้ำน้องอยู่วัดปุ่นมีดเจ้าของมันมีดโต้บ่เป็นตาใส่
<laughs> อืม ดีดีดี
ใส่บือใส่ใส่บือก็ดีแต่ว่าอยู่หันก็ใส่ปั๊บก็เลี้ยปั๊บอยู่หันน่ะใส่ไปใส่มาก็ค้อนใส่แม่นถ้าเดี๋ยวใจให้
อืม เออ <laughs>
มันเป็นตาสัง
อันนี้แห้งดีดีเนี่ยเพราะว่าแม่มันก็บ่ให้ลงน้ำลูกก็เลยบ่ที่แรกบ่จำคานี่อยู่
ขาดจำบ่ ที่
สาย
เอามาลามยามมื้อแลงส่ำนี้ล่ะ
สายบือบ่
เมียนกัดขาด
แม่กัดจำคอหรอ
สายบือติ
จ้าอันพ่อแย่พ่อใหญ่เสียงว่าโอ๊ยแม่นหมาคือแม่นแม่มันบุกกัดสะดือลูกอ้ายคันหมากัดมันบ่หยังโตควายดอกมันสิใหญ่กินฮอดลำไส้พู้นล่ะซั้นดอกว่าแม่มันน่ะล่ะกัดซั้นดอก
<laughs> เออ
มันก็สิเหีดไปเหีดมากลับรถแล้วซั่นดอกว่า
ทางหัวมันก็บ่เป็นหยังดอก
อืมแต่แห้งดีดี
อืม
บ่บวมบ่อักเสบบ่หยังเบิ่งอยู่ดีอยู่อยู่ไสวะ
แห้งดีอยู่ เบิ่งให้มันดีๆควายขึ้นบ่ขึ้นบัดนี้นี่ล่ะเฮาเลี้ยงควายเฮาก็
อืม
อัน
เลี้ยงหวังลูก
เว้าเรื่องว่าจับสัตว์น่ะจับได้ซุรอบอยู่แต่ว่าเวลามันขึ้นอั่นรอบมันนี่ล่ะ
อืม
มันเป็นกระท่อนกระแท่นบัดนี้
ยังอีการข่อยบ่ทันได้เอากวดท้องอยู่หั่นน่ะ ให้
ก็เลยว่าเดี๋ยวให้
ให้เพิ่นมาทับอีกตัวลุ้นซะก่อนค่อยสิกวดอีการบัดนี้
ให้หาปัจจัยสำคัญได้ก่อนสิได้ซาวเบิ่งพร้อมกันหมดทั้งสามตัวเลย
อืม
อืมสาวเบิ่งมีบ่มีอ่ะ
อืม ก็เลยว่าเดี๋ยวให้หาปัจจัยอันสำคัญก่อน
มันบ่หลายบาทดอกบ่เกินเหลียวบากว่าแรงเฮาดอก
น้องก็ว่าตัวน้องก็ว่าที่ทับนำน้องน้องสิเอาตัวละสี่ร้อย
อืม
อืมคันแม่นว่าตัวบ่ได้ทับเราก็เอาแค่แปดร้อยมันก็บ่แพงดอกราคากันเอง
อืม บ่บ่แพงดอก
ก็ดีอยู่แต่ว่าอั่นเดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายมันกำลังหลาย
ค่าใช้จ่ายผู้ใดบ่หลายเนาะ
เอ
ผู้ใดก็คือกันเบิดนั่นล่ะ
อคักเลย
อืม
อืม
ข้อยก็ยากคือกันนั่นล่ะยุ่งบักใหญ่
อืม อืม
หญ้าก็เบิดสิได้สูบน้ำใส่หญ้ามื้ออื่นน่ะ
บ่ทันโดนดิเนี่ย แม่เนี่ยขึ้นไวกว่าหมู่
อืม
กำลังเล็งหาพ่อพันธุ์ไว้คือกันเนี่ย
มันสมบูรณ์เจ้าจะเอาตัวใดก็เอาเอาตัวเอาน้ำข่อยว่าซั่นทับข่อยน้องข่อยบ่ติ
เออ ตัวใด
บิ๊กบอสเด้
ก็ก็งามอยู่บิ๊กบอสมักเราอยู่
ข่อยสิทับของน้องข่อยหรอก
อืม บิ๊กบอสเราเป็นควายแสนดุตัว
สั่งน้ำมันสั่งสั่งน้ำเสียไว้แล้วสั่งน้ำมันเพิ่นว่า <laughs> สั่งน้ำเสียไว้แล้ว
เราเป็นควายแบ้วพร้อมตัว
อืม อืม
บอกให้เปลี่ยนเขาก็บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนดอกพี่วันมันฮู้อยู่เพิ่นว่าอ้าวดีๆคือกันนะมันฮู้ก็บ่เปลี่ยนหัวละล่ะจังดอกที่อย่างนี้เนาะ
อืม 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 อายุก็ได้ห้าปีเข้าหกปีแต่ว่าได้ลูกสี่ตัว
อืม อืม
มันทับตั้งแต่ปีครึ่งพู้นเนาะ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
เออ ซื้อมาจากตลาดนัดมาเลี้ยงได้ปีเดียว
อืม
ท่านโดนเอามาไว้นี่ สองเดือนตัว
อืม
เรียบร้อยบักเกี้ยงแล้วเว้ย
อืม
ไปเบิ่งคลิปเก่าเนาะเป็นตาจากหัวอยากเป็นตาจากหัวตัวน้อยๆแลบลิ้นขลาดขลาดอยู่
โอ้ยตัวน้อยๆ อืม
อืม
โอ้ย
บอกได้สี่มื้อนี่ล่ะ เนี่ย
ไปฮอดไสก็ระยองก็ระยองฮีว่าติ
ดากมันทันเป็นเอาเนาะอยู่
ละ ละลองละลาเด้อล่ะ
เออไปฮอดระยองฮีว่าติไปซื้ออะไรฮีไปซื้อสบู่ฮีว่าติ เอาไปทำอะไรฮีถูฮีว่าติ
<laughs>
<laughs> เอาเนาะ
ว่าไป
เอาก็มันภาษาเขาเจ้าเนาะ
ว่าไป <laughs>
อืม
เออ
ภาษาภาษาอย่างจัน
จกกินเล็มกินให้มันมื้ออื่นแม่เขาสิไปเกี่ยวมาให้อีก
อืม
อื่นหุ่นเด้อบัดนี้
มื้อนี้มีแต่สิค่ำ
อืม
มื้อนี้ก็สิค่ำแล้วเนี่ยตายผู้ขาเสียวควายเขาคอกค่ำ
นอนก่อน
ไปหั่นซั่น
โอเค
โอเค
ว่าอยู่ว่าสิบอกว่าเปิ้นหาให้อยู่หางอีแตกอีแตนนั่นล่ะว่าสิว่าอยู่
ตอนนี้ไอ้อ้วนเราก็จะ กลับบ้านไปเอาควายเขาคอกพี่น้อง
เอาควายเข้าคอก อุ้ยก็สิเอารถไปจอดไว้หั่นก็สิย่างไปเอาควายเข้าคอกคือกันจ้าบัดนี้
แต่
อันตัวนี้ก็คือนอนอยู่นี่ผูกอยู่นี่แล้วเลยจ้า
อันใดถุงของพ่อวัดก็
ถุงของพ่อวัดถุงนี้จ้า
Thank you
งัดแน่นๆกินให้หมดเด้อ สมเฮาไปเอา
<laughs> โอ้ยสุดยอด มื้อนี้ก็เป็นคลิปสบายสบาย บรรยากาศ
อัน เดี๋ยวมื้อใดว่างๆรวมโตกันอีกก่อนเฮาเฮ็ดหนังสั้นให้พี่น้องเฮาได้รับชมผู้ใดอยากเบิ่งหนังสั้นจากสอง สาม สี่ ห้าช่องนี้คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อจ้า
มีช่องใดแน่
มีช่อง พี่แรมกับเลดี้บ้านนาอุ๊ยเสียงหวานจ้า
<laughs> เออ
แล้วก็น้องอุ้ยฮักเด้ออีสานชาแนลจ้าแล้วก็พ่อวัดอีสานรีวิวจ้าช่องหลักช่องใหญ่ช่องเดิมเฮาจ้า
แล้วก็ช่องใหม่
อีกช่องที่สี่ก็คือ
ยัง
สุดเขตชาแนล
เปิดช่องดิเปิดให้ข่อยเนี่ย
ช่องที่หก
กับ ช่องที่หกไอ้อ้วนควายดอน
เออเปิดให้ข่อยเนี่ยเจ้าดำเนินการพร้อม
Channel
โอ้
เจ้า
ย
เด้อ
ภาครถข่อยจะเป็นเจ้าของช่องดอก บ่มีปัญหา
โอเคเดี๋ยว
เออ
ว่างๆสิไปหาเปิดช่องให้ไอ้อ้วนควายดอนเด้อบาทนี่พี่น้อง
เออเออ ถึงมาว่าข่อยก็สิเปิดช่องคือกันแต่ว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นดอก
รอติดตามจ้าบัด
ไปก่อนไปก่อนหา
จ้าจ้าจ้า
ไปแล้ว เอาสำหรับมื้อนี้พอวัดกับน้องอุ้ยกลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
สวัสดีครับ
ดีจ้าบ๊ายบายจ้าผู้ใดอยากเบิ่งหนังสั้นพวกไอ้ในทีมงานของพวัด หักอีสานรีวิวหักเด้ออีสานชาแนล เลดี้บ้านนาแล้วก็
สุเขต Channel
สุดเขตชาแนล
อ้วนควายดอน Channel
จ้าอ้วนควายดอนชาแนลยังสิจ้าก็ฟ้าวคอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้า
รุ่นก่อน
<laughs>
ไปอีกแล้วจ้าวัยรุ่นหัวหยอง อาจารย์มื้อนี้ก็ลากันอีหลีแล้วจ้าบ๊ายบาย